ผัวนางเอ้ย อ้ายส่งผ้าไร่ไว้กลางไฮ่แก่หมู่มาเด้นอ สวยแล้วก็รวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีตุ๊กตาบราย สุดท้ายมีเลยแจก สบายดีพี่น้อง ป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเจ้าค่ะ มาหลกกล้ายามมื้อแลงพี่น้อง มาหลกกล้านำกันเด้อเจ้าค่ะ หลายๆ คนก็สิคิดฮอดบรรยากาศยามค่ำๆ หลกกล้ายามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางไกลทางไกลนะเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเด้อเจ้าค่ะ ผู้ใดสิมาหานางก็ได้เด้อ มาหลกกล้าซอยกัน มีแต่นางเนี่ยหลกกล้าก็เป็นหมู่เขาเจ้าพี่น้อง เขาเจ้ามาหลกกล้าให้สองคนสองเฒ่า ที่เหลือลงดำนาแหละพี่น้อง พู้นอยู่ไฮ่ปลายดอนพู้นเลยเจ้าค่ะ นางก็ย่าวแต่โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ย่าวแข่งเขาเจ้าบ่ไหวเขาเจ้าพี่น้อง บ่ทันได้มัดกอหลักรอนอยู่เจ้าค่ะ นางก็สิได้ลงย่าวละ พาพี่น้องลงมาย่าวหลกกล้าซะก่อนพี่น้อง ก่อนมันสิค่ำสิมืด ปะ มาหลกกล้านำกันพี่น้อง ขอเชิญเด้อ ผู้อยู่ไกลๆ ก็ได้ ก็สิคิดฮอดบ้านเนาะ มา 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 มาจ้า อำมาราสิพาย่าวหลกกล้านะเจ้าค่ะ มา มาพี่น้อง มาหลกกล้านำกัน ขอกราบสบายดีอีกรอบหนึ่งนะเจ้าค่ะ สิโศกจักบาทก่อน พี่น้อง สิโศกจักบาทก่อนนะเจ้าค่ะ เพราะว่านางน่ะมักโศกพี่น้อง
สะท้อน แสบยิ่งกว่าเอาเกลือทา ป่าล่าหนอง คลองล่าบึง
น้องจังว่าสิผิดลิขสิทธิ์บ่จ๊ะ
ล่าสู่ โอ้ย
กล้าข้าวเจ้านี่พี่น้องนี่มันสิลก ขาดหัวโกนนี่จักหน่อย มาเด้อ ผู้ใดก็ได้มาหลกกล้าซอยนางนี่จ้า หลกกล้ายามมื้อค่ำ บ่าวหมีก็บ่อยู่พี่น้อง ไปสวรรค์
โอ้ย เท้าได้กลับหัวสู่
ห้อง นอนเก่าผาเนาโนฮอน ใจอาวรณ์นำคนหาสำนวยตาทั้งสองกำ โง่ติดตามหานางตา แถวลำคลองเอ้ย นอเรียบ นอเรียบ เรื่องนางมาลงพี่น้อง
บ่พบพ้ออ้ายเลย พอมักน้อยใจ ละคือ
มีแนวมากังไว้ อันมืดปิดทับดวงตา ขาด ขาดพี่น้องโอ้ย บ่ได้กล้า ฮากมันหน่อยนะก็เลยขาด
ละหาแต่เนื้อ
สิเขย่าเบิ่งพี่น้อง ผู้มันคูลง
ได้เอ้ย ก็
มีดมี
น้องนั้นไปหลบลี้
ไปหาอายุใส
ละคันน้องบ่อยากได้ สิเอามา
มา มาเจ้าค่ะ มาลกกานำกัน โอ้ย
หัวใจของ
หอยเปียกหอยจืดหมดแล้ว
ตายก็ยอมเขา ละความมาเขา
สั่งมาเศร้า ประจันบังเงา
เจ้าคือ
เว้าแล้วบ่แน่แล้ว
นางเอ้ยนาง หรือพ่อแม่น้องกีดกัน
ทำหน้าที่แทนบ่าวหมีไปก่อนเลยเจ้าค่ะ มีหยังใจที่กระเทยเช็ดบ่ได้แม่นบ่พี่น้อง
ก็เกิดมา
ใส่แนวใด บ่พอใจหยังปาสาให้บอกมา พอใส่ พี่น้อง ท้าวบ่เจียงก็ตายไปแล้ว น้ำโลกก็ตายไปแล้ว เหลือแต่ท้าวจำปาสักจ้า กับกระเทย นอจังสี่แกน นางเอ้ยนาง จนวันหาบ่เหือดแห้ง ให้รอจังแต่ตาย
ละแนวว่ามากลิ้นไม้ขมแน่แต่เป็นยา บาดว่า
เขาคือ
เกลือย่านเบื่อตายก็เป็นได้
สิมัดก่อนเจ้าค่ะ
ยืนให้อยู่ผู้น้อย ลงคอยอ่อนมาลง
หลายคนก็สิคิดฮอด หลายคนก็สิบ่เคยดำนาเจ้าค่ะ เขาก็สิว่าลกกล้าแบบนี้บ่ อย่างนี้นะ
จน
กับอยู่กับท้องไร่ท้องนาคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นหยังอีก หมอลำน้อยขน้อยก็ได้ นะ ลูกก้ามีเมื่อยปฏิมาส่งนะพี่น้องเนาะ เต้ยบ่ได้เจ้าค่ะ
มาลงเอ้ย
อีหยังไอ้บาเจีย
หัวใจ
อีหยังล่ะอ้าย
อยู่ทางใด
อย่าเพิ่มเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ลูกแม่พ่อใหญ่ ลูกมาเต้นยาว เออ
เอาเลย เอาเลย
ย่านแต่บ่ได้หลายมัด
ยังบ่ถึงร้อย
ยังบ่ถึงร้อยอันนี้แม่ โอ้ย ว้างถึงน้ำตาพังยังกินข้าวแซ่บ บ่ได้เครียดจ้ะ เมื่อยก็บ่ได้เครียด เครียดก็เฒ่าไว้เนาะ พ่อใหญ่จะว่าบ่ โอ้ ผิดหวังยังกินข้าวแซ่บ แอบติดหน้า เอาเหล้าขาวมาเป๊กพ่อใหญ่ พวกผีๆ บ่อยู่กะบ่ได้เป็นหยังจ้า ม่วนผู้เดียวก็ได้ บ่มีผู้ใดให้ตอดกะ เอาเซิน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 ไทย เอาเซิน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 ไทยก็ได้ ผิดหวัง หลายคนก็ว่า พี่นาง สิส่งอำราไปเฮียนร้องเพลง <laughs> ขอบคุณนะเจ้าค่ะ ไอ้ไปคว้างคนอื่น ไปเซาะไปเฮียนร้องคือเก่าแล้ว สมองบ่ค่อยดี จำหยังบ่ค่อยได้ดอก เฮียนมื้อนี้หรือมื้ออื่น โอ้ย ท่านสิเบิดแล้วบ่ได้หมอลำน้อยขะน้อยก็ได้ เออ นี่ เงียบอิ่มซิมบัดเนี่ย หมอลำตายแล้ว <laughs> ถ่านเบิด สงสัย มันเตรียมไว้ถ่านเบิดจ้อย ครึมๆ เจ้าค่ะพี่น้อง โอ้ย คือฝนสิตกนี่ ก็บ่ตก ครึ้มมาเมื่อวานนี่ มาแจ้งมาปัญหาเงียบไป
อ๋อ 23 มา 27
เขาเจ้าก็สิว่าแล้วนางบ้านี่เว้าอยู่ผู้เดียว อ่ะ ก็บอกพี่น้องนี่แหละจ้า ฮู้ว่าพี่น้องนั่งเบิ่งอยู่ หลกให้มันเบิดตานี่นะเจ้าค่ะ ค่อยให้เมือ ฉันบ่ได้เมือนะเจ้าค่ะ บ่เบิดบ่ให้เมือ สัตว์ละมื้อมาหลกใหม่นะเจ้า มื้อนี้เขาเจ้ามาหลกให้พี่น้อง เว้าก็สิเว้า เผาก็สิเผาดอก คนชาวบ้านจ้างคนละ 8 บาทก็ได้ ขาดก็มัดจุ่มกับกันมาแล้ว ดำยากนะ ทั้งป้อยทั้งด่าเลยเจ้าค่ะ เออ เอาเงินจ้างนะเพื่อช้าได้มาบาท 2 บาท มัดก็บ่ได้ยากนะ มากิ้ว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 เข้าไปนะพี่น้อง โอ้ย อยากเต้ยแต่มันเบิดแล้ว ฮะ
Bluetooth mode.
หมอลำน้อยก็บ่ได้สากแบตไว้พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณแม่นางด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายคน มื้อนี้บ่ได้เงียบมาไล่มาต่อโอดมาก่อนนะ ขอให้ได้คืนกลับไปเยอะๆ ก็แล้วกัน ขอบคุณพี่เนทแล้วก็พี่นันด้วยนะคะ
งานดอกไม้เมืองเลยคือเจอกัน ฝากสัมพันธ์รักนั้น ยำจังได้ไหมแฟน เห็นเขาจีบน้อง นั่งตามองตากัน นั่งดูหมอลำ หนาวหนาวกอดเสนอให้กัน โอ้ย ศูนย์นำหมอลำหน่อยเด้ กับปัญญาลูกติด พี่น้องพวกดำนาคือสิเครียด นางบ่ได้ลงไปดำนาให้เขาเจ้าหัวนำ คือสิคิดฮอดนาง ว่าเมียน้อยจะให้ โอ้ย มา มาพี่น้อง มาหลกกล้าซ้ำค่ำจ้า มันค่ำแล้ว แล้วบ่ได้ใส่หมวกใส่กุ๊บ โอ้ย ใจนางฟังดีๆ ก็บ่เนาะ เออ แกงพลาดน้องๆ ซะเนาะ ตอบแขนเดินกับคนหลายคน มื้อจังสิได้ดำ มึงบ่ได้ดำพี่น้องเอ้ย หลกกล้าบ่ได้ มื้อมาสิบ่ได้จ้างไผ มันขาด
โตใหญ่นี่บอด
แบตเบิด
ยังยาวแท้กะบัดนี้
ก็แขนนาง เอ๊ะ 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 เออ เออ มันบ่ได้เจ็บมดลูกเลยพี่น้อง จอบเบิ่งเวลาก็มันได้จักนาทีแล้ว จอบเบิ่งพี่น้องก่อน นั่งหัวซอกๆ อยู่ โดยสบายดีนะเจ้าค่ะ อ้ายเอื้อยทั้งหลายอยู่ต่างประเทศ พี่ไม่รักเดียว ใจเดียว หรือรัน นี่ทั้งตอบเด้ ทำตามซื่อ รักเดียวให้โลกเขารู้ ผู้ชายใจซื่อ เท่านั้น อีรักฉัน โอ้ย สิเต้นม่วนๆ ก็บ่ได้เนาะ แล้วแม่นว่ามีแนวเป็นใจ สงสัยสิได้ลงหนองแล้วล่ะ
เจ้าลงหรือตู้ลง
แกล้งตู้ได้ลงเนาะสู
ก็เดี๋ยวให้อุ้มเจ้าลง
กลัวพี่จะรักลวง กลัวดวงของพี่ นั่นน่ะ มีป้านี่ ทรมาน ละเมออะไรขึ้นไรค่ะ
แม่เจี๊ยบเมือเลยติ ดำนาบ่
ค่อยลง จ้างคูณละ 8 บาท ลุบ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  ขาดของคนเขาก็มัดจุ้มเข้าไป เขาย่านบ่ได้กล้า
รู้เลยเหรอ
อุ้ย ซ้ำสิพ่อเจ้าค่ะ บ่จ้าง พูดแล้ว ขี้โลภโลภา คิดบ่คะ เอาของอื่นไปเลยมีความสุข
สุขสิ สุขชั่วคราว
พี่น้อง สั้นสั้นสั้นละสั้นนี่นะเจ้าค่ะ สิได้อำลาพาจากนะคะ สิได้ยาวต่อแล้วกับก้านี่เจ้าค่ะ โลกก้ายังบ่ได้อยู่ มือก็สิดำเองนะพี่น้อง ดำข้าวเจ้าแล้วลงข้าวเจ้าแล้ว ที่นางลงข้าวเจ้าพี่นี่ ปีนี้พี่น้อง ตกข้าวเจ้าตาหนึ่งพอดี นางว่า เพราะว่านางเครียดเนาะ ปีที่แล้วนี่ได้ข้าวเจ้าหน่อยนะ เพราะว่ามักเฮ็ดโรงทานแล้วก็มักเฮ็ดเกี่ยวกับข้าว พอกข้าวผัดเนี่ย เวลาเฮามีงานนะ เฮาไปเฮ็ดโรงทานนะ ทานจนบ่เหลือ จนตัวเองบ่ได้กิน
ปีหน้าจองเลยเด้อข้าวเจ้า
สั้นละสั้นนี่นะจ๊ะพี่น้อง ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคอมเมนต์และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนนะเจ้าค่ะ ที่ยังอยู่เคียงข้างอำมารามาตลอดนะคะ ถึงนางจะบ้าๆบอๆ แต่ว่าก็เพิ่นก็ยังมองเห็นภายในของนางอยู่ ก็อาจจะมีส่วนดีอยู่พี่น้องเนาะ หรือว่าในใดบุกก็บ่รู้ โดยสบายดี ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว พบกันอีกคลิปหน้านะเจ้าค่ะ